ครับผมสวัสดีครับมาครับมาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพับเรือนะครับ นี่นะครับซึ่งมันเป็นเรือหางยาวนะนี่ เรือที่ชาวบ้านเอาไว้พายกันเป็นปกตินะ <laughs> นี่ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับก็ให้เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับเตรียมกระดาษ A4 ขึ้นมา1แผ่นนะ ใช้กระดาษแผ่นเดียวนะครับ มา หลังจากที่เตรียมกระดาษมาแล้วนะครับให้เราทำการพับขั้นตอนแรกคือพับเป็นครึ่งกลางลงมาแบบนี้ พับเป็นครึ่งกลางลงมานะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้เราทำการกางออกครับ แล้วก็พับส่วนนี้นะครับเข้าไป ประมาณนี้นะครับ แล้วด้านบนนะครับก็พับลงมานะครับเหมือนกัน ก็มีวิธีการง่ายๆนะครับ ลองพับกันดูนะ เสร็จแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวทำการกางออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพลิกมาฝั่งนี้แฟบพลิกมาพลิกมา แล้วก็พับส่วนมุมครับทีละมุมนะครับ มุมทางด้านขวาก่อนพับมาเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วก็มุมทางด้านซ้าย มุมทางด้านซ้าย ไม้ทางด้านซุม มุมทางด้านซ้าย <laughs> แล้วก็พลิกครับอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเก็บมุมทั้งสองมุม มุมขวาแล้วก็มุมซ้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเอากระดาษกลับมาเป็นรูปเดิมแบบนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นก็ให้เราประกบเข้าครับ ประกบเข้ามาเลยนะครับ ต่อไปครับก็ ประกบ ลงมาส่วนนี้ประกบลงมา โอเคครับเราจะได้แบบนี้ใช่ไหมขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวให้สังเกตในส่วนนี้นะครับ นี่นะครับมันจะมีในส่วนของตรงนี้ เส้นตรงนี้ใช่ไหมครับสองเส้น เดี๋ยวเราจะพับนะครับฝั่งนี้นะครับกดให้มันลงมาเทียบกับ ส่วนเมื่อกี้นี้เห็นไหม พับลงมาเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็กางออกนะครับแล้วก็กางส่วนนี้ขึ้น แล้วก็ดันมันลงรอยเข้ามาเลยครับแวบ เห็นไหม นี่นะครับมันก็จะลงรอยพอดิบพอดี <laughs> แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเลยครับเหมือนกัน เสร็จแล้วก็กางออกครับแล้วก็ ยัดมันเข้ามาเลย มันจะลงรอยพอดีพอดี <laughs> พอดีพอดี โอเคครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพับส่วนนี้นะครับเข้ามา ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราก็กะเอานะครับประมาณสัก1 เซนก็ได้นะ นี่นะครับพับเข้ามาแล้วก็ทำรอยให้มัน นะครับแล้วก็ เปิดมันออกแฟบแล้วก็พลิกครับ แล้วก็พับรอยเดิมเนี่ยครับ กลับไปอีกด้านหนึ่งนะ ให้มันเป็นรอยดีๆนะครับ โอเคครับแล้วก็พลิกกลับมา เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะครับนี่นะ เราแหวกออกมาเราจะได้แบบนี้ เดี๋ยวผมดึงข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาสอดมัน แบบนี้ครับเห็นไหม แล้วก็ค่อยๆสอดมันลงไป แวบ ทางด้านขวาจะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเราก็จะดึงในส่วนของกระดาษ ด้านขวาขึ้นมาด้านบนขึ้นมาแบบนี้ สลับกันนะครับ แล้วก็สอดลงไป นี่นะครับ เอาสอดลงไป โอเคครับเราจะได้แบบนี้เห็นไหมครับเรือเราจะยังตั้งไม่ได้นะ เห็นไหมขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมพลิกทางด้านนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยๆกดลงแบบนี้ นี่นะครับ ในส่วนตรงนี้ให้สังเกตมันจะมีเส้นสองเส้นนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ค่อยๆลูด นี่นะครับแล้วก็กด เห็นไหม ดูนะครับส่วนนี้เราจะค่อยๆกดลงแบบนี้ เห็นปะนะครับดันๆมันลงไปทำเหมือนทำรอยให้มันนะครับ ปึ๊บเห็นไหม หันไปดูด้านหลังมันจะได้แบบนี้นะครับ เห็นปะ โอเคนะครับค่อยๆกดเนี่ยครับกด ลงไปเห็นไหม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวดูนะครับตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม แหลมๆแบบนี้ เราก็จะค่อยๆกดนะครับค่อยๆงุ้มส่วน งุ้ม <laughs> ค่อยๆงอส่วนนี้ลงมานะครับ แล้วก็ นะครับจังหวะนี้เราก็ค่อยๆดันกลับ ไป เนี่ยครับดันกลับ เห็นไหม ปึ๊บดันกลับไป เห็นไหมมันก็จะได้พอดีนะครับ แบบนี้ หลังจากที่เราได้สองฝั่งแล้วนะครับ เราก็มาค่อยๆมาจับให้มันเข้ากับรอยสองเส้นนี้ นะครับ ค่อยๆมาให้มันเข้ากับรอยสองเส้นนี้ครับ เราก็จะได้เรือที่ เจ๋งๆ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ก็จะออกมาแบบนี้ เห็นปะ นะครับ ทั้งสองฝั่ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรือหางยาวนะครับ ก็เอาไว้พายตามคลองน้ำทั่วไป <laughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คลิป พับเรือหางยาวนะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากพับอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวก็ จะทยอยพับให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปครับผมครับ สวัสดีครับ